การทำงานเป็นทีมของฮอร์โมนเพื่อควบคุมภาวะดุลยภาพของร่างกาย การทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ นอกจากจะมีระบบประสาท เพื่อคอยควบคุมการสร้างและการหลั่งฮอร์โมนจากต่อมไร้ท่ออย่างเป็นลำดับขั้น เช่น จากสมองส่วนไฮโปทาลามัส ส่งคำสั่งควบคุมไปยังต่อมใต้สมองส่วนหน้า และจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ส่งคำสั่งไปยังอวัยวะเป้าหมาย ซึ่งลักษณะดังกล่าวเรียกว่า แกนการควบคุม หรือ axis เช่น การควบคุมการทำงานของรังไข่ที่เรียกว่า ไฮโปทาลามัส พิทูอิตารี โอวารี axis แล้วในการทำงานของฮอร์โมนดังกล่าว ยังทำงานประสานกันอีกด้วย โดยมีทั้งกลไกป้อนกลับ หรือ feedback mechanism มีผลเสริมฤทธิ์กัน หรือ synergistic effect และแบบรวมผลกัน หรือ additive effect ในการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ เพื่อควบคุมให้ร่างกายอยู่ในภาวะทำรงดุล หรือ homeostasis ยังมีแบบที่ไม่ผ่านระบบประสาทอีกด้วย ซึ่งในการควบคุมภาวะทำรงดุลของร่างกายในแบบหลังนี้ มักมีฮอร์โมนมากกว่าหนึ่งตัวมาทำงานร่วมกัน และฮอร์โมนเหล่านั้นจะทำงานตรงข้ามกันที่เรียกว่า antagonist โดยเมื่อฮอร์โมนตัวหนึ่งออกฤทธิ์กระตุ้น อีกตัวหนึ่งจะออกฤทธิ์ยับยั้ง โดยในบทนี้เราจะเรียนการควบคุมสองอย่างด้วยกันคือ หนึ่ง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในภาวะทำรงดุล และ สอง การควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดให้อยู่ในภาวะทำรงดุล ซึ่งการทำงานของทั้งสองจะมีความแตกต่างกันดังรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในภาวะทำรงดุล จะได้จากการทำงานร่วมกันระหว่างอินซูลินและกลูคากอน โดยอินซูลินและกลูคากอน เป็นฮอร์โมนที่สร้างและหลั่งมาจากตับอ่อน ซึ่งตับอ่อนจะวางตัวอยู่ใกล้กับลำไส้เล็กส่วนต้น หรือดูโอดีนัม ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งต่อมมีท่อ หรือ exocrine gland และต่อมไร้ท่อ หรือ endocrine gland ในส่วนของต่อมมีท่อ จะทำหน้าที่หลั่งเอนไซม์ปล่อยเข้าสู่ท่อที่เปิดเข้าสู่ลำไส้เล็กส่วนต้น และต่อมไร้ท่อจะทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมน แล้วปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด ส่วนของตับอ่อนที่ทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ เรียกว่า หมู่เกาะไอเลตของแลงเกอร์ฮาน ที่ประกอบด้วยเซลล์สามชนิดคือ หนึ่ง อัลฟาเซลล์ จะวางตัวอยู่ด้านนอกรอบๆหมู่เกาะ ทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งจัดเป็นโปรตีนฮอร์โมนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน ยี่สิบเก้า หน่วย สอง เบต้าเซลล์ จะวางตัวอยู่ด้านในของหมู่เกาะ ทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งจัดเป็นโปรตีนฮอร์โมน ที่ประกอบไปด้วยเปปไทด์สองสาย สาย A ประกอบด้วยกรดอะมิโน ยี่สิบเอ็ด หน่วย และสาย B ประกอบด้วยกรดอะมิโน สามสิบ หน่วย และทั้งสองสายเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไดซัลไฟด์หรือ disulfide bond สาม เดลต้าเซลล์ จะกระจายตัวอยู่ทั่วไปในหมู่เกาะ ทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนโซมาโตสแตติน ซึ่งจัดเป็นโปรตีนฮอร์โมนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน สิบสี่ หน่วย การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในสภาวะปกติ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างอินซูลินและกลูคากอน ตามรายละเอียดดังนี้ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าสภาวะปกติ จะส่งคำสั่งไปกระตุ้นตับอ่อนบริเวณอัลฟาเซลล์ให้หลั่งฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งกลูคากอนจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง กลับสู่สภาวะปกติ โดยไปกระตุ้นตับให้สลายไกลโคเจนได้เป็นกลูโคส ปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด เรียกกระบวนการนี้ว่า ไกลโคจิโนไลซิส สลายโปรตีนในกล้ามเนื้อได้เป็นกรดอะมิโน และเปลี่ยนกรดอะมิโนเป็นน้ำตาลที่ตับ และกระตุ้นการสลายไขมัน ซึ่งเรียกกระบวนการนี้ว่า กลูโคนีโอเจเนซิส และเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าสภาวะปกติ จะส่งคำสั่งไปกระตุ้นตับอ่อนบริเวณเบต้าเซลล์ ให้หลั่งฮอร์โมนอินซูลิน จากนั้นอินซูลินจะไปกระตุ้นตับให้กลูโคสเข้าสู่เซลล์เพื่อสร้างไกลโคเจน เรียกกระบวนการนี้ว่า ไกลโคเจเนซิส และไปกระตุ้นเซลล์ไขมันให้นำกลูโคสเข้าสู่เซลล์และสร้างไขมัน เรียกกระบวนการนี้ว่า ไลโพเจเนซิส และกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อให้นำกลูโคสเข้าสู่เซลล์เพื่อนำไปใช้สร้างโปรตีน เรียกกระบวนการนี้ว่า โปรทีโอเจเนซิส โดยรวมจะไปมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลง และกลับสู่สภาวะปกติ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้ทำหน้าที่ตรงข้ามกัน คือกลูคากอนไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ในขณะที่อินซูลินไปลดระดับน้ำตาลในเลือด และในการกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้ก็ตรงข้ามกัน นั่นคือ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงไป จะไปกระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งอินซูลิน แต่ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ จะไปกระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งกลูคากอน สอง การควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดให้อยู่ในภาวะทำรงดุล ได้จากการทำงานร่วมกันระหว่างแคลซิโทนินและพาราไทรอยด์ฮอร์โมน แคลซิโทนินเป็นฮอร์โมนที่สร้างและหลั่งมาจากต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์จะวางตัวอยู่ทางด้านหน้า ค่อนมาทางด้านใต้กล่องเสียง รูปร่างคล้ายผีเสื้อ มีการจัดเรียงตัวของเซลล์เป็นถุง เรียกว่า ไทรอยด์ฟอลลิเคิล ทำหน้าที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ นอกจากนี้ยังมีเซลล์อีกชนิดหนึ่งที่วางตัวอยู่ระหว่างถุงไทรอยด์ฟอลลิเคิล เรียกว่า C cell หรือพาราฟอลลิคิวลาร์เซลล์ ทำหน้าที่สร้างและหลั่งแคลซิโทนิน ซึ่งเป็นโปรตีนฮอร์โมน ประกอบด้วยกรดอะมิโน สามสิบสอง หน่วย พาราไทรอยด์ฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่สร้างและหลั่งจากต่อมพาราไทรอยด์หรือพาราไทรอยด์ gland ต่อมพาราไทรอยด์ในคนส่วนใหญ่มีสี่ต่อม จะมีขนาดเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียว วางตัวอยู่ทางด้านหลังข้างๆต่อมไทรอยด์ ซึ่งโดยทั่วไปในต่อมไทรอยด์แต่ละข้าง จะมีต่อมพาราไทรอยด์ฝังอยู่สองต่อม โดยต่อมพาราไทรอยด์นี้จะทำหน้าที่สร้างและหลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมน หรือ พี ที เอช ซึ่งเป็นโปรตีนฮอร์โมนที่ประกอบด้วยกรดอะมิโน แปดสิบสี่ หน่วย ระดับแคลเซียมในเลือดที่ปกติจะมีค่าประมาณ สิบ มิลลิกรัม ต่อ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ สองจุดห้า มิลลิโมลต่อลิตร ในการควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดให้อยู่ในสภาวะปกติ จะเกิดการทำงานร่วมกันระหว่างฮอร์โมนสองตัว คือแคลซิโทนิน และพาราไทรอยด์ฮอร์โมน และระหว่างอวัยวะสามอวัยวะคือ กระดูก ไต และลำไส้ ดังนี้ เมื่อใดที่ระดับแคลเซียมในเลือดต่ำกว่าสภาวะปกติ จะส่งคำสั่งไปกระตุ้นต่อมพาราไทรอยด์ให้หลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมน และพาราไทรอยด์ฮอร์โมนจะไปทำงานที่อวัยวะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กระตุ้นให้เกิดการสลายกระดูกโดยเซลล์ออสทีโอคลาสต์ โดยปล่อยให้แคลเซียมไอออนเข้าสู่กระแสเลือด สอง กระตุ้นการดูดกลับของแคลเซียมที่ท่อไต สาม ทำหน้าที่ร่วมกับไวตามิน ดี สาม ช่วยกระตุ้นการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก ซึ่งการทำงานหน้าที่โดยรวมทั้งหมดนี้ จะทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดสูงขึ้น และกลับสู่สภาวะปกติ เมื่อระดับแคลเซียมในเลือดสูงกว่าสภาวะปกติ จะส่งคำสั่งไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ส่วน ซี เซลล์ ให้หลั่งฮอร์โมนแคลซิโทนิน แล้วแคลซิโทนินจะไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กระตุ้นให้เกิดการสร้างกระดูก โดยเซลล์ออสทีโอบลาสต์ โดยไปดึงแคลเซียมจากกระแสเลือดมาใช้ สอง ยับยั้งการดูดกลับของแคลเซียมที่ท่อไต สาม เมื่อไม่มีพาราไทรอยด์ฮอร์โมนหลั่งออกมา จึงไม่มีการกระตุ้นการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก จึงไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นที่ลำไส้เล็ก ซึ่งการทำงานโดยรวมทั้งหมดนี้ จะทำให้ระดับแคลเซียมในเลือดลดลง และกลับสู่สภาวะปกติ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้ทำหน้าที่ตรงข้ามกัน คือ พาราไทรอยด์ฮอร์โมนไปเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือด ในขณะที่แคลซิโทนินไปลดระดับแคลเซียมในเลือด และในการกระตุ้นการหลั่งก็ตรงข้ามกัน คือเมื่อระดับแคลเซียมในเลือดสูง จะไปกระตุ้นซีเซลล์ที่ต่อมไทรอยด์ให้หลั่งแคลซิโทนิน แต่เมื่อระดับแคลเซียมในเลือดต่ำ จะไปกระตุ้นต่อมพาราไทรอยด์ให้หลั่งพาราไทรอยด์ฮอร์โมน ในความเป็นจริงแล้ว ในการควบคุมภาวะทำรงดุลของระบบต่างๆในร่างกาย มักจะมีฮอร์โมนมากกว่าสองตัว มาทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นหรือยับยั้ง เช่น ในการกระตุ้นการสร้างกลูโคสหรือกลูโคนีโอเจเนซิสโดยกลูคากอน จากคาร์บอนสามไปเป็นคาร์บอนหกนั้น ฮอร์โมนกลูโคคอร์ติคอยด์ที่หลั่งออกมาจากต่อมหมวกไต สามารถออกฤทธิ์แบบรวมผลกันต่อการกระตุ้นการสร้างกลูโคสของกลูคากอนได้ เป็นต้น จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ สามารถสรุปได้ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ หรืออยู่ในสภาวะทำรงดุล จำเป็นต้องมีการทำงานของระบบต่างๆที่สอดคล้องกันอย่างเหมาะสม และจะต้องมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมของฮอร์โมนอย่างน้อยสองตัว ที่ทำงานตรงข้ามกัน เพื่อให้เกิดความพอดี ไม่มากไปหรือน้อยไปนั่นเอง คำที่ควรทราบ Homeostasis Additive Effect Synergistic Effect Islet of Langerhans อินซูลิน กลูคากอน กลูโคนีโอเจเนซิส แคลซิโทนิน พาราไทรอยด์ฮอร์โมน ออสติโอคลาส ออสติโอบลาส เบต้าเซลล์ อัลฟาเซลล์ แอนตาโกนิสต์